ในรูปเป็นผมเองครับ
Me, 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 me. Me, me. Me. Sure, sure. Me. Me. Yes, me. Sure.
ก็ต้นไงจะใครล่ะ ก็ดูตูดดิ เนี่ย ตูดงอนๆแบบเนี้ยจะมีใคร ก็นฤต้นไง
ในรูปอะรูปผมเองครับ แล้วมือขาวๆเงี้ยมือผมเอง
สรุปรู้ยังว่าใคร อุ้มเอง แค่เห็นตรงเนี้ย เอามาให้ดูก็รู้แล้วว่าใคร
<laughs> This is my photo, you know why? My hand, I know my hand, but you choose. Bye bye.